ครับไปครับคุณผู้ชมก็สวัสดีครับผมก็วันนี้เพิ่งมาถึงที่ทำงานเหลือบไปเห็นเหมือนจะมีรถเทรลเลอร์มาลง นะพอดีเลยก็เดี๋ยว เราไปสแกนนิ้วกันก่อน <laughs> นะเดี๋ยวมาทำงานแล้วไม่สแกนนิ้วนี่เหมือนไม่ไม่ได้มานะโดนหักตังค์นะ นี่ นะครับเหลือบมาเห็นคันนี้เลยที่มาลง เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นเกรดอะไรรุ่นอะไรนะฮะ ท็อปสุดในรุ่นเลยนี่มีเซ็นเซอร์ด้วยถ้าอย่างนี้ท็อปสุดแน่นอนโอ้โห มาอยู่คันเดียวนะแต่ก็ยังดีที่ยังมา
ตกลงค่ะบันทึกสำเร็จค่ะ
<laughs> นี่ สแกนนิ้ว
บันทึกสำเร็จค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมรถของลูกค้าท่านใดครับเนี่ย นะ V-Cross สี่ประตู สีขาวมุกโอ้โห สวยงามไหม มาในสไตล์แบบ ดุดันเลยนะกับชุดแต่ง V-Cross เนี่ย V-Cross นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ น่าใช้งานเลยนะสำหรับใครที่แบบว่า อยากได้รถไปเผื่อแบบว่าเผื่อแบบว่าลุย เข้านาเข้าไร่ บุกป่าฝ่าดงนะ ซื้อคันหนึ่งก็จบๆยาวๆไปเลย นะฮะ นี่ สวยงามนะ ก็เจ้าตัว V-Cross ตัวนี้นะคุณผู้ชมถ้าพูดถึงเรื่องเกรดของเขาเนี่ย จะมีสองเกรดนะครับที่ใส่ชุดแต่งแบบนี้นะจริงๆแล้ว รถมีสามเกรดนะมี Z แซด พี เอ็ม แต่มีสองเกรดเท่านั้นที่ท่านจะได้ชุดแต่งแบบนี้ก็คือ แซด พี ธรรมดาก็คือเกียร์ธรรมดานะแล้วก็เกียร์ M Auto นะครับถามว่าคันนี้เรารู้ได้ไงว่าคันนี้เป็น M Auto นี่ฮะ ดูที่เซ็นเซอร์ นะครับซึ่งถ้าเป็น แซด พี ปกติอะคุณผู้ชม มันจะไม่มีเซ็นเซอร์ไงเพราะว่าเกรดมันไม่ได้ท็อปเหมือนตัวนี้นะฮะแต่ถ้าเป็นตัว M เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ทุกตัว นะครับทุกรุ่นของตัว M จะมีเซ็นเซอร์ นะครับนี่ดูกระจังหน้าครับผม ก็สำหรับตัว M นะกระจังหน้าหรือตัว V-Cross เกรด M ตัวนี้ กระจังหน้าด้านบนจะออกเป็นเทาเข้มนะมันเข้มกว่านู้นนะนี่คุณคุณดูเทาวันนี้นะ เนี่ยแล้วถ้าเป็นสมมติตัว Highlander ปกติอะ เทามันจะอ่อนๆนะมันไม่ได้เข้มถึงขนาด V-Cross นะครับ ความเข้มของ V-Cross เนี่ยถ้าสังเกตให้ดีๆนิดนึงนะคุณ คุณผู้ชมการดีไซน์นะคุณผู้ชมดูนะ กระจังหน้า กาดกันชนหน้า ซุ้มล้อ มือเปิดประตู กระจกมองข้าง เขาทำมาให้มันเป็นโทนสีเดียวกันนะครับ ถ้าเรามองดูดีๆนะ จะสังเกตว่าเฉดสีเนี่ยพยายามจะไม่เปลี่ยน เพื่อให้มันคงความดุดันนะ นี่และที่สำคัญนะฮะ กระจังหน้าด้านล่างครับ เป็นโครเมียมดำ สวยไปอีกแบบนะ ผมว่าโครเมียมดำเนี่ยมันมันดูหรูหรามากยิ่งขึ้นในปัจจุบันนะ นะฮะ ก็ให้มาแบบนี้เลยนะ ตรงนี้นะครับ เป็นการทำสีตัดสีเทาแล้วก็มีกาดกันชนนี่นะครับ อันนี้ก็ทำสีดำ เห็นไหมตัวข้อพวกไฟตัดหมอกนะครับ ไฟหน้ารุ่นนี้นะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ปรับสูงต่ำได้ มีระบบ Follow มี Home มีระบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ระบบดับอัตโนมัติในกรณีที่ลืมปิดไฟ แล้วจะบอกว่ารุ่น M ตัวนี้นะฮะ ที่ปัดน้ำฝนออโต้ ไฟหน้าเปิดออโต้นะครับ ฉะนั้นการขับขี่เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกสบายมากนะฮะ คิ้วซุ้มล้อนะครับ มาจากโรงงาน อันนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือชุดแต่งที่มาแต่งจากโรงงานเลยนะ ไม่ได้แต่งจากทางโชว์รูมนะครับ คือโรงงานมาเลย มันนั้นเป็นของแท้ ความสวยความงามความเข้ารูปผมว่าดีอย่างแน่นอนนะฮะ ล้อแม็กครับผม จริงๆล้อแม็กตัวนี้ต้องบอกว่าแทบไม่ได้ต่างอะไรกับพวก Z แซด พี เลยนะ คือเป็นลายเดียวกันแต่ทำโทนสีให้เป็นสีดำ จะออกเป็นดำด้านนะฮะคุณผู้ชมไม่ไม่เชิงดำเงาไปซะเลยทีเดียวนะฮะ ยางนะครับก็จะเป็นขอบ สิบแปด นะครับ สอง หก ห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด เป็นยาง เอช ที นะครับ คืออันนี้ยังไม่ได้ให้ยางเป็นแบบเป็นยางแบบพวกยางสำหรับลุยเฉพาะมานะครับคุณผู้ชม ถ้าสมมุติเดิมๆโรงงานอย่างเงี้ยนะครับ เขาให้เป็นยาง เอช ที ยาง High Terrain ยางถนนดำครับ แต่ถ้าถามความรู้สึกผมนะ ผมเห็นหลายๆคันนะครับ ที่อยู่ในกลุ่ม V-Cross อะไรพวกนี้ เดี๋ยวนี้ออกไปเขาก็บางคนก็ใช้ล้อนี้เพราะมันสวยแล้ว แล้วก็เปลี่ยนยางเอานะครับ เปลี่ยนยางเอาเพื่อให้ยางมันสามารถลุยได้มากกว่าเดิมนะครับ นี่ก็จะเป็นโลโก้ V-Cross นี่เห็นไหมที่ผมบอกครับคุณผู้ชม ไอตัวสีของกระจกมองข้างเนี่ยจะไม่เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ รุ่นอื่นๆบางทีเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปตามสีรถใช่ไหม แต่ถ้าเป็นเกรดตัว M หรือตัว แซด พี ที่เป็นของ V-Cross เนี่ย สีกระจกมองข้าง สีมือเปิดเนี่ย เขาจะคงไว้แบบนี้เลย ต่อให้คุณจะเปลี่ยนรถสีรถเป็นสีน้ำเงินสีส้ม สีแบบนี้ก็ยังอยู่แบบนี้นะครับ จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตามสีรถนะครับ นี่บันไดก็เช่นเดียวกันเห็นไหม การตกแต่งทุกอย่างเนี่ยในเรื่องของโทนสีจะพยายามทำให้มันเข้ารูปกัน ฉะนั้นเวลามองเนี่ยมันจะได้ความดุดันในมิติเดียวกัน ราวหลังคานะครับ มีมาให้นะฮะ ราวหลังคามีมาแล้วก็ตัวอันเนี้ยคือผมอะลืมชื่ออีกแล้ว เขาเรียกว่าอะไร มันคล้ายๆเหมือน ถ้าถ้าสมมุติ roll bar มันจะเป็นเหล็กใช่ไหม ถ้า sport bar มันจะเป็น X Series แต่อันนี้เรียกอะไรไม่รู้ เรียกบาร์แล้วกัน <laughs> นะครับผมก็จะเป็นสี two-tone นะ เห็นไหมด้านบนครึ่งบนเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับคิ้วซุ้มล้อ นี่อันนี้คือการทำโทนสีที่แบบว่า ให้มันเป็นแนวเดียวกันนะครับ โลโก้สี่คูณสี่นะครับ มีระบบ diff lock มาให้ นะครับ ฉะนั้นเวลาที่ท่านเจออุปสรรคในเรื่องของทางหินล้อสัมผัสพื้นไม่ครบทั้งสี่ล้อ diff lock จะช่วยได้ดีมากๆนะครับ ไฟท้ายนะ ต้องบอกว่าไฟท้าย สองพันยี่สิบสอง นี้ตอบโจทย์ของเจ้าตัว V-Cross จริงๆนะ เพราะว่าตัว สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้เป็นโครเมียมใช่ไหมอ่า มันอาจจะดูไม่เข้ากันถ้าสมมุติเป็น V-Cross แต่พอมาเป็นอันนี้ดูครับคุณผู้ชม โอ้โห สไตล์โทนสีเทา สไตล์โทนสีดำ มาหมดนะครับ มาหมดเลยนะฮะ นี่ กันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายก็มีเซ็นเซอร์ข้างหลังมาให้ สี่ จุด เป็นกันชนท้ายแบบ สอง สเต็ป นะครับคุณผู้ชม แล้วก็มือเปิดฝาท้ายนะครับ ก็จะเป็น สีเทาดำเช่นเดียวกันนะ นี่ ก็ถ้าใครชอบ V-Cross นะครับ ชุดตกแต่งที่ท่านจะได้ไม่ว่าท่านจะซื้อ แซด พี V-Cross หรือ เอ็ม V-Cross นะฮะ โทนสีชุดแต่งท่านจะเป็นแบบนี้เลย ต้องบอกว่าสวยงามดุดันนะฮะ อาจจะไปแค่เปลี่ยนแม็กอย่างเดียวนะ ถ้าใครชอบสไตล์โหดๆอีกนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าจบแล้วนะ นะ จบได้เลยนะ เปลี่ยนแม็กอีกอย่างหนึ่งนะ แต่ถ้าใครไม่อยากเปลี่ยนแม็กอยากใช้แม็กเดิม แล้วเน้นลุยก็ไปเปลี่ยนยางเอาก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชม ความสวยความงามอยู่ที่เรามองนะครับ การจะใส่อะไรไปก็อยู่ที่เราชอบละกัน อ่ะก็เดี๋ยวยังไง พอดีจริงๆอยากรีวิวให้ภายในให้ดูด้วย แต่ว่ากุญแจรถยังไม่มาต้องรอเขาตรวจสอบรถก่อนพวก เพราะว่ารถเพิ่งมาลงนะ ต้องตรวจสอบหนึ่งเลย ริ้วรอยสอง ระบบไฟฟ้าคือตรวจรับรถอย่างเงี้ยว่ารถใช้งานได้ปกติไหม ก็เป็นว่าเดี๋ยวยังไงเซลล์ต้นทำคลิปให้ดูใหม่อีกทีละกันสำหรับคันนี้เนาะจะได้ละเอียดขึ้น โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม